สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Easy VBA คลิปนี้จะนำเสนอตัวแปรและชนิดของข้อมูล การเขียนโปรแกรมต้องมีการใช้ตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูลไว้ใช้คำนวณหรือเปรียบเทียบ หัวข้อที่จะนำเสนอคือ ขอบเขตและการประกาศตัวแปร ชนิดของข้อมูล Data Type ตัวดำเนินการ Operation เริ่มต้นด้วยกฎการตั้งชื่อตัวแปรและค่าคงที่ 1. ต้องขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเท่านั้น 2. ต้องมีความยาวตัวอักษรไม่เกิน 255 ตัวอักษร 3. ต้องไม่ซ้ำกับคำสงวน keyword เช่น คำสั่งใน Visual Basic ขอบเขตและคำสั่งสร้างตัวแปร ขอบเขตของตัวแปรมีอยู่ 2 รูปแบบคือ แบบ Public ตัวแปรที่ใช้ได้ทุกส่วนในโปรแกรม แบบ Local ตัวแปรใช้ได้ภายในสับโปรแกรมที่ประกาศเท่านั้น ต่อไปเราจะมาใช้คำสั่งสร้างตัวแปรแบบ Public รูปแบบคำสั่งการสร้างตัวแปรแบบ Public คือ Public ตามด้วยชื่อตัวแปร ตามด้วย as และตามด้วย data type รูปแบบที่ 2 เป็นการสร้างตัวแปรแบบ Public และกำหนดค่าคงที่ให้กับตัวแปร Public constant ชื่อตัวแปร as data type เท่ากับ 100 ต่อไปเราจะมาสร้างตัวแปรแบบ local กันนะครับ มีสับโปรแกรม A B C บรรทัดแรกของสับโปรแกรม A คือ ตัวแปร cc มีค่าคงที่เท่ากับ 200 ตัวแปร x เท่ากับตัวแปร bb บวกตัวแปร cc เรามารันโปรแกรมดูกันนะครับ เกิด error เนื่องจากว่าในการสร้างตัวแปรแบบ Public เราต้องใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ในกรณีนี้เราใช้รูปแบบตัวแปร Public ที่มีค่าคงที่เท่ากับ 100 เราไปแก้ไขดูครับเรามารันโปรแกรมใหม่นะครับ ตัวแปร cc มีค่าคงที่เท่ากับ 200 ตัวแปร x เท่ากับตัวแปร bb บวกตัวแปร cc จะมีค่าเท่ากับ 300 ต่อไปก็จะไปเรียกสับโปรแกรม B ครับ สับโปรแกรม B บรรทัดแรกตัวแปร dd มีค่าเท่ากับ 500 และตัวแปร y เท่ากับ bb ลบ dd ครับ ตัวแปร y เท่ากับลบ 400 ต่อไปก็เรียกสับโปรแกรม C บรรทัดแรกให้ตัวแปร ee มีเท่ากับ 1,000 ตัวแปร z เท่ากับ bb ลบ ee ก็เท่ากับลบ 900 แต่ในการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากๆ เราต้องกำหนด Option Explicit เพื่อใช้คำสั่งสร้างตัวแปร เพราะว่าตัวแปรจะมากขึ้น ผู้เขียนโปรแกรมก็จะสับสน ถ้าโปรแกรมไม่ซับซ้อนไม่ต้องกำหนด Option ก็ได้ เราสามารถให้ค่ากับตัวแปรได้เลยตามตัวอย่าง ต่อไปเราจะมาใช้ตัวอย่างโดยใช้คำสั่ง Option Explicit ใส่ที่บรรทัดแรกในพื้นที่เขียนโปรแกรม เมื่อเรากำหนด Option Explicit แล้วจะต้องใช้คำสั่งสร้างตัวแปร เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่สับโปรแกรม A จะเกิด Error เนื่องจากว่าเราไม่ได้กำหนดตัวแปรขึ้นมา เราจะไปกำหนดตัวแปรกันนะครับ รูปแบบคำสั่งกำหนดตัวแปรแบบ local คือ dim ตามด้วยตัวแปร ถ้าตัวแปรหลายตัวเราใช้คอมมาคั่นก็ได้ครับ ตัวแปร cc ตัวแปร x as integer เรามาลองรันดูกันนะครับ cc มีค่าเท่ากับ 200 x มีค่าเท่ากับ 100 บวก 200 เท่ากับ 300 ต่อไปเราก็เรียกสับโปรแกรม b เช่นเดียวกันครับ เราต้องประกาศตัวแปรก่อนใช้งาน สับโปรแกรม C ก็เหมือนกันครับ ต้องประกาศตัวแปรก่อนครับ โปรแกรมทั้งหมดใช้ได้แล้วครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการสร้างตัวแปรแบบ Public และแบบ Local พร้อมทั้งให้ค่าคงที่กับตัวแปรด้วย ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่อง Data Type รูปแบบของ Data Type ก็จะประกอบไปด้วย Byte Integer Single Long Double Decimal Date Currency String Object และ Variant เราจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวแปรที่เราใช้ ถ้าเราใช้ตัวแปรที่มีขนาดใหญ่เกินไป และมีจำนวนตัวแปรมากๆ อาจจะทำให้โปรแกรมเกิด Memory out of range ต่อไปเราจะมาดูรูปแบบของ Operator 1. Arithmetical Operator ประกอบไปด้วยยกกำลัง คูณ หาร backslash หารเพื่อหาจำนวนเต็ม mod หารเพื่อหาเศษ บวก และลบ Operator ต่อไปคือ Comparison Operator คือเป็นการเปรียบเทียบประกอบด้วยเท่ากับ ไม่เท่ากับ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ ต่อไปเป็น Logical Operator คือ and or และ not Operator สุดท้ายคือ String Operator ใช้สัญลักษณ์ ampersand เพื่อใช้ต่อข้อความหรือต่อข้อความกับตัวแปร สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ